นะครับส่วนนะครับคลิปนี้ผมก็จะให้ดูนะครับในส่วนของ หลวงปู่ทิมนะครับแต่ก่อนเนี่ยหลวงปู่ทิมเนี่ยเล่นกันไม่แพงนะแบบนี้นะครับอยู่ที่ระยองนะใครรู้จักบ้างนะครับใครมีพระเครื่องนะหลวงปู่ทิมสามารถติดต่อมาขายผมได้เลยนะยินดีรับซื้อนะไม่ว่าจะเป็นพระบูชานะครับแบบนี้นะครับเงามันอาจจะสะท้อนหน่อยนะไม่เป็นไรผมให้ดูคร่าวๆนะครับเนี่ยหลวงปู่ทิมพระบูชาเนี่ย3 นิ้วนะครับปี2517เนี่ยก็ไม่ได้เก่ามากนะครับ พี่ๆนะครับคุณอานะครับคุณตาคุณยายเนี่ยอาจจะมีเคยเช่าไว้นะครับเนี่ยก็จะเป็นพวกอุดปูนปลาสเตอร์เนี่ยนะครับตามยุคเนี่ย นะครับพี่ๆมีสามารถนำมาปล่อยเช่าผมได้เลยนะยินดีรับเช่านะครับหลวงปู่ทิมเนี่ยต้องบอกว่า วัตถุมงคลของท่านเนี่ยมีเยอะมากนะครับ นี่แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมนะแต่นะครับความที่บอกว่ามีเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นยอดนิยมในปัจจุบันเนี่ยของเก๊นะครับของปลอมมันก็จะเยอะนะครับพี่ๆนะครับนี่เห็นไหมอย่างเงี้ยนะครับเนื้อทองคำตอกโค้ดศาลานะครับตอกเลข3แบบเนี้ยนะครับกิ่งชินบัญชรชรนะพูดผิดนะครับชินบัญชรแบบนี้นะเห็นไหมพี่ๆ นะครับ ของแท้มีไหมแม้มีนะแต่ค่อนข้างที่จะปนเก๊นะก็ต้องดูนะครับ เอาเป็นว่าผมให้ดูคร่าวๆมีอะไรบ้างพวกกิ่งชินบัญชรนะครับ มีเสมานะครับเนื้อ นะครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อเงินลงยานะครับผมเปิดเจอหรือยังมีเยอะนะ มีเห็นไหมอันนี้ไม่มีนะ ไม่เป็นไรนะครับก็หลวงปู่ทิมนะหลายคนอาจจะทราบนะครับ มีไหมไม่มีอันนี้เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ แบบนี้นะฮะ มีราคาทั้งหมดนะครับอันนี้สังกระจายนะฮะ นะครับสังกระจายนะฮะ นะครับอันนี้ก็จะเป็น นี่นะฮะมีเยอะนะครับมีเยอะนะครับเป็นพระยุคนะครับ ยุคเดียวกันกับหลวงปู่โต๊ะนะครับใครที่มีก็หลวงปู่โต๊ะก็สามารถนำมาปล่อยเช่าผมได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปิดตามหาลาภนะครับปุ้ปุ้ย นะครับแบบนี้ มีอีกไหม ส่วนมากจะเป็นพระหล่อนะ มีพวกเสมาไหม เสมาไม่มีไม่เป็นไรข้ามๆไปนะครับนี่แบบนี้นะครับปิดตานะครับนี่มหาอุดนะแบบนี้มีเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับเนื้อทองแดงทองแดงมีไหม นะครับเนื้อกระไหลทองนะครับ เนื้อนวะนะครับเนื้อตะกั่วใช่ไหมใครมีนะครับอันนี้ก็รูปหล่อไตรมาสนะครับลองพิมพ์ นะครับนี่ นะครับใครมียังหลงเหลืออยู่ยังไม่ได้ปล่อยเช่าอันนี้ก็เป็นหนุมานนะครับหมดแล้วนะครับหมดยังโอเคโอเคผมให้ดู มีไหมมีไหม นะครับ มีเยอะนะครับแบบนี้นะครับ กิ่งพระชัยวัฒน์นะครับปิดตาเนี่ยเห็นไหมพี่ๆ เนี่ยพระเครื่องนะฮะหลวงพ่อก็จะมีเยอะเห็นไหมครับ แบบนี้มีอีกไหม นี่อะไรบ้าง นะครับ อันนี้อะไรมั่งโรงแรมนะฮะโรงแรมไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้เขาโฆษณาในหนังสือนะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะพี่ผมพยายามหาเปิดรูปพระอยู่นะโอเคนี่เสมานะครับเสมาแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่นะครับฉลุนะครับนี่เสมานะครับทองคำมีเงินนะครับนี่นวะนะครับอันนี้เจริญพรบนนะครับเจริญพรล่างนะครับใครมีก็ติดต่อมาปล่อยเช่าผมได้เลยนะยินดีรับซื้อนะครับรับเช่า แบบนี้ นะครับนี่ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะเดี๋ยวช่องทางการติดต่อผมขึ้นให้นะครับ